สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับพบกับผมช่อง Gx Too ครับพี่ วันนี้ผมได้นำหัวหมูมาหัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราจะนำไปกินกันข้างน้ำตกข้างลำธารนะครับผมสถานที่ที่ผมจะนำเนื้อหมูไปกินวันนี้พี่ต้องบอกว่าเป็นเมืองลับแลด้วยนะวันนี้เราก็ ถือว่าได้ไปดูเมืองลับแลด้วยนะครับทุกคนวันนี้มากับสหายผมอีกสองคนเช่นเคย นี่จานยิ่งนะครับ จานยิ่งสวัสดีคนดูหน่อย โอเคแล้วก็ยายช่วยด้วยยายช่วยสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน
อืมขอขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยยายช่วยบอกหน่อย อ่ะบอกบอกหน่อยขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกๆคนเลย
ขอให้ ขอให้กดแชร์กดไลค์ด้วยนะ
อืม กด กดกดไลค์กดแชร์ไหนยายช่วยขาไปโดนอะไรอีก อันนี้รอยใหม่ไหม
รอยใหม่
รอยใหม่
รอยเก่าอยู่นี่
อืมอันนี้นี่โดนผัวซ้อมอีกหรือเปล่านี่ ฮะ
น่าใช่
น่าจะใช่ อืม โดนโดนซ้อมทุกวันเลยเหรอจะช่วยเว้ย ฮะ
ใช่
เป็นไงแรกๆนี่เขาเลี้ยงเราดีนะ
อืม
หลังๆนี่เขาเลี้ยงเราด้วยอะไรช่วย
อย่า เลี้ยงด้วยหัวเขา
<laughs> หลังๆนี่เขาเลี้ยงด้วยหน้าแข้งใช่ป่ะ อืมก็ธรรมดานะช่วยนะบ้านนอกบ้านนานะคู่ชีวิตคู่ก็ แบบนี้แหละช่วย นะก็ต้องทนทนกันไปนะ คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับจะช่วย ใช่ไหมจะช่วย
อันไหนใช่มั้งมั้ง
มีอะไรจะฝากถึงคู่ชีวิตบ้างไหมจะช่วยไหนลองบอกฝากคู่ชีวิตหน่อยคู่ชีวิตมันเป็นยังไง
ผู้ชีวิตเหรอ
อืม
เราบอกมาใหม่
คู่ชีวิตลำบากมาก
ใช่
อืมแต่มันเป็นยังไงลำบากมันก็มีความสุขอยู่ในความลำบากใช่ไหม ถึงคู่ชีวิต
เขาทุบตีเราแล้วแต่แต่เราทิ้งเขาไม่ได้
อืมเพราะว่าจะช่วยรักไปแล้ว
ใช่
อืมรักไปแล้วนะครับผมนะเราทิ้งเขาไม่ได้นะจะช่วยบอก นี่พี่จ๋าผมนำหัวหมูมา นั่นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอ้ จักรจั่นร้องเยอะมากเลยวันนี้ นะไม่รู้ว่าจะช่วยเคยไปหรือยังนะไอ้ที่ที่เราจะไปกันเนี่ย จานยิ่ง ไอ้ตรงเมืองลับแลตรงเนี้ยคนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
เรื่องเราลองเลย
วันนี้กินวันนี้กินหมูกันยายช่วยกินหมูจิ้มน้ำจิ้มกันวันนี้ ด้านล่างนู้นทุกคนจะมีต้นไม้อายุร้อยปีต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ มันมีมันจะมีน้ำไหลออกมาจากต้นไม้นะครับ ผมเคยพาพี่ๆไปดูกันแล้วแหละ แต่ตอนนี้น้ำเยอะพี่ฝนเพิ่งตก เราคงดูไม่ออกแล้วแหละ ว่ามีน้ำไหลออกมาจากต้นไม้นะ โอ้วิว วิวดีมาก ตรงนี้เดินกันระวังให้ดีเลยนะเนี่ยหน้าผานะ ถ้าถลายตกลงไปนี่โดนไม้ด้านล่างแทงนะครับ จับไม้ไว้ ครับ ตอนนี้เหมือนมีใครเอาเทียนมาจุดไว้ด้วยนะครับทุกคน เรามาถึง
ใช่ น่ากลัวมาก
เรามาถึงกันยังข้างหน้าแล้วนะ
เฮ้ย น่ากลัวมาก
อะไรอ่ะ
จะถึงแล้วนะ
น่ากลัว
อะไร
น่ากลัวมากๆเลย
เบาๆเบาๆส่วนเป็นคนนั่งสมาธิ
อะไร
เบาๆ โหเทียนเยอะมากเลย ทุกคนดู โอ้โห อย่าส่งเสียงกันนะ เผื่อมีคนนั่งกรรมฐานอยู่ โหน้ำขึ้นเยอะมากเลย โอ้โห มีแสงด้วย โอ้ โหทุกคนครับ ทุกคนมองในลูกแก้วนะลูกแก้วทำไมมันแปลกๆนะครับผม ลูกแก้วกระพริบอะ คน ตอนนี้ไม่กระพริบแล้วเมื่อกี้กระพริบนะครับผม อาจจะมีใครมาปฏิบัติธรรมหน้าที่แห่งนี้นะครับทุกคนครับ ลูกแก้วแปลกๆนะผมไม่เคยเจอนะลูกแก้วแบบนี้ เขามีเนื้อข้างในด้วยนะเนื้อข้างในเหมือนเป็นสี ขาวๆนะครับ โหจุดเทียนไว้เต็มเลย เอาไงพวกเรา
อะไร
เข้าไปเลยเปล่า
บ่เลย
เข้าไปไหม
ไม่ได้ว่าเลยไม่ได้พูดอะไรเลย
ฮะ
ไม่ได้บอกเลยเลย
เอาผมไม่ได้ว่าอะไรผมบอกว่า
เออเราอะไม่ได้พูดอะไรเลย
พวกเราจะเอาไงเราจะเข้าไปดูป่ะ หรือว่าปล่อยไว้อย่างงี้
ลุย เราต้องลุย ไม่ลุยไม่ได้ เราต้องลุย
ดูกระพริบอีกละ ลูกแก้วกระพริบอีกละ โอเคเดี๋ยวผมไปดูเอง ทุกคนรออยู่นี่แหละผมเข้าไปเอง
เอาผ้ามา
ฮะ
เอาผ้ามา
เอาไม่ได้
เอาพระมาทำไมอ่ะ
เอาไม่ได้
ได้
เอาไม่ได้
ช่วยจะเอาพระไปทำอะไร มันเผื่อมีเจ้าของอยู่นะอยู่ในป่าเนี่ย บอกนะเอาพระไปขายแก้เครียด
อืม
ทำไม่
ประมาณนั้น
ไม่ได้นะช่วยนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวดูว่ามีคนอยู่ป่ะ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมไม่เจอคนนะ มองดูทั่วแล้วนะครับทุกคน ช่วยกันดูนะเผื่อมีเจ้าคงเจ้าของอยู่ เดี๋ยวไปดูลูกแก้วใกล้ๆกันว่าทำไมมันถึงกระพริบแบบนั้นครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ โอ้โห เทียนเต็มไปหมดเลยครับทุกคน ดูดิ โอ้โหพี่ ทุกคนดู สว่างไสวมากนะครับผมนะทั้งลูกแก้วแล้วก็ทั้งองค์พระนะครับ สวยงามมากพี่ นี่ผมมาเจอตั้งอยู่ในใจกลางป่านะครับผม ใจกลางป่าลึกนะอาจจะมีคนมาปฏิบัติธรรมแหละ คนในเมืองลับแลนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้อย่างที่ที่อย่างที่รู้ๆกันครับทุกคนว่ามันมีอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องสิ่งเร้นลับ นะแล้วก็คนจากเมืองลับแลจะชอบขึ้นมาปฏิบัติธรรม เราก็คงดูเฉยๆแล้วพี่ ดูเฉยๆเผื่อเจ้าของเขากลับมา
เราจะเอาไงกันต่อ
เรานั่งตรงนั้นเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินกันตรงนี้ เราจะรอดูว่าเผื่อมีใครกลับมานะครับผม จะได้พูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวเตรียมกับพงกับข้าวนั่งกินกันดีกว่า นะ
พร้อมไปยัง
ช่วยดูอะไรอ่ะ
ช่วยเป็นไร
ช่วยดูอะไร
อ๋อมองทั่วไป
อ๋อมองทั่วไปหิวข้าวยังไงช่วย
หิวแล้ว
เดี๋ยวเรารอนั่ง นั่งพักกันตรงนี้แหละเดี๋ยวกินข้าวกันตรงนี้ รอดูเผื่อ เจ้าของสถานที่ตรงนี้จะกลับมานะครับ มา จัดการเตรียมหมูกินหมูกัน มาหิวข้าวแล้วมา นี่พี่จ๋าไหนเปิดหมูเลยจ้ะเปิดหมูดู
นี
โอ้
่
หัวหมูพี่ เน้นๆครับผมนะวันนี้ฉลองนะครับผม นะ ต้องเลี้ยงทีมกันบ้างพี่ทีมผม อะไรมึงกระซิบอะไร ฮะ มึงกระซิบอะไรตรงหูกู อะไร
ไปนั่งนี่ อยู่ข้างบ้าน
นั่งกินกันตรงนี้แหละเราจะดูตรงนี้ จะมองเข้าไปตรงนี้ เผื่อมีอะไรผิดสังเกตเราจะได้เห็น นะครับ มาชวับพี่จ๋า อ๋อ นี่นี่ดูดู วันนี้กินกันมันหมานพี่นะช่วยไม่ต้องเครียดแล้วนี่
ไปช่วย
หิวยังครับพี่ช่วย
อืมก็หิวเหมือนกันนะ
พี่เอ็มช่วยบ่นนี่ช่วยเครียดเรื่องตังค์เปล่าไม่มีตังค์ใช้ใช่ไหม
ไม่การใช้แล้วก็เลือกเครียดเลือกบัวด้วย
อืม อืมไม่เป็นไรก็มาพักผ่อน
เครียดทำไมยายช่วย
เอาบรรยากาศ เดี๋ยวมารอดูว่าเผื่อมีใครจะมาตรงนี้เดี๋ยวให้ยายช่วยเข้าไปขอคำปรึกษา
ผมไม่ตามตรงไหนเหรอ
ฮะเขาจะเผื่อ เขาให้คำปรึกษาช่วยได้ไง
อ๋อเหรอ
อืม
บ้านช่องก็ไม่มี เขียนได้เหรอ
บ้านช่องใครอ่ะ
อ๋อห้องอยู่แล้ว
ก็ต๊อบผมอ่ะ ต๊อบผมผมให้ยายช่วยอยู่ได้ตลอดแหล้ว
ได้เหรอ
อืม ยายช่วยไม่มาอยู่เองอะยายช่วยอยากไปอยู่กับผัว ใช่ไหม ต๊อบผมยายช่วยอยู่ได้ตลอดเลย ยายช่วยอยากไปอยู่กับผัวเองอะอืมเป็นไงแรกๆก็เลี้ยงดีหลังๆเลี้ยงด้วยอะไรนะ
มาแค่
หลังๆเลี้ยงด้วยหน้าแข้งนะ
กันลับแปว กะลับ
ถ้าป้าไปอยู่กับโต๊ะ โต๊ะก็
อืม
ไปอาทิตย์คืนระวังได้ไหม
ได้
อืม
อืม
เดี๋ยวไปนอนป่ากันยายช่วย
ช่วยอยากไปนอนตอนไหนก็ไปนอนกระต๊อบผมอะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่อยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมก็ไปนานๆทีครับทุกคนครับ เนี่ยช่วยแบบถ้าทะเลาะกับผัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปนอนกระต๊อบผมได้แต่ว่ามันไกลหน่อยอะช่วยไปไหวหรอบ้านผัวช่วยกับกระต๊อบผมอะ
ต้องเดินไปสิ
อืม อืมไกลมากนะ
ต้องมีรถเครื่อง
อืมเน้นเน้นเน้น วันนี้อิ่มแน่ช่วย งาน ต้องถึงมือผมตลอดงานเนี้ย ใช่ไหมยายช่วย
ไม่ใช่ไงเราทำไม่ได้ไงทำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม่เป็น
อืม
อืม
นี่ช่ออะไรอ่ะ หาได้หรอ
อืมอ่ามาช่วยจับหน่อยมา อ่านี่นี่จับเนี่ยไปช่วย เอาวางไว้ครับ นั่นแหละ ป๊าบพี่จ๋าวันนี้มันหมานมันหมาน ว้าว มาเดี๋ยวช่วยพร้อมยัง
นี่ไงโต๊ะแล้วก็เก้าอี้
อืมพร้อมแหละมาเดี๋ยวมากินกันดีกว่า เลยช่วยกินเลยมาครับทุกคนกินหมูกันนะครับผม ว้าว
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมช่วย
อืม อืม
อืม อืม โอ้โหกล้องแล้ว
อร่อยเลยอ่ะ อืมอร่อยมากเลย
อืม เรื่องอยู่นะ
อืมอร่อย อร่อย
เมื่อคืนผมนั่งเฝ้าทั้งคืนอ่ะพี่ถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนอ่ะ อืม เพราะว่ากลัวว่าหมาจะมากินนะ
อืม
อร่อย อาบอาบก็อาบอ่ะ น้ำเย็นมากครับทุกคน นะถือว่าเอ้ยอย่าเพิ่งหนาวถือว่าเป็นน้ำมนต์นะครับแล้วกันนะครับทุกคนครับวันนี้ลงมาแช่น้ำมนต์กันหน่อย โคตรหนาว เย็นไหมอาจารย์ จุ่มลงไปทั้งตัวเลย
เฮ้ย
ไอ้ช่วย
ช่วยเล่นน้ำเปล่า
ผมไม่เอากูหนาว ผมไม่เล่นละ กูหนาวกู
ได้กลิ่นน้ำหอมว่ะ ได้กลิ่นน้ำหอมเหมือน เหมือนน้ำหอมอะน้ำอบอ่ะพี่ อาจารย์ได้กลิ่นไหมเหมือนสบู่เหมือนน้ำอบอ่ะ
มึงเยี่ยมเปล่าวะ
ไม่ใช่จริงๆมันไม่กลิ่นเหมือนน้ำอบทุกคน กลิ่นเหมือนสบู่เลย ลองดมดู เราเรา มีกลิ่นเหมือนน้ำอบนะพี่นะ น้ำอบของผู้หญิงอะเหมือนมีผู้หญิงมาอาบน้ำอะไรเงี้ยกลิ่นชัดมากเลย
ใช่เหรอ
พอต้องหนาว
ทำไมทิ้งก่อนมันปะ อ๋อพี่กินตะคิว โอ้โห เดี๋ยวเจ๊งสิ
ร้อนหนาว เหมือนมาแช่แช่น้ำมนต์นะพี่
เฮ้ยหนาว อะไรจะช่วยอ่ะ
โอ้ยหนาว ตอนนี้จะช่วยเดินไปไหนไม่รู้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ พระพุทธรูปอีกรูปหนึ่งก็หายไปนะครับผม เจ๊มึงเห็นยายช่วยเดินขึ้นมาทางไหน ข้างบน เห็นเดินไปทางนี้ใช่หรอ
ใช่
ผมก็เห็นนะที่ช่วยเดินมาทางนี้แต่ว่าไม่ได้มองเขาต่อเพราะว่าผมมุดน้ำอยู่นะครับ เทียนดับมาหมดแล้ว
เอาไงต่อ
จะช่วยมุดทางนี้มุดขึ้นไปทางนี้เหรอจะมุดได้เหรอรูหน่อยเดียวเอง
อาจารย์
ดู
ไม่ใช่
ไม่รูหน่อยเดียวจะช่วยจะมุดได้เหรอ
ไม่ใช่
กลิ่นอะไรไม่ไหม้เหรอ เทียนดับจะหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้นะ ไป เก็บของเถอะออกเลย ทุกคนครับเดี๋ยวผมออกจากที่ตรงนี้ก่อนนะเก็บข้าวเก็บของก่อนเดี๋ยวไปตาม ไปหาดูยายช่วยก่อนว่ายายช่วยเดินไปไหนเราไม่รู้นะครับผม เก็บของให้หมดเลย ยายช่วย ยายช่วย ยายช่วย
ขอยืมแว่นใส่หน่อยนะ เอ้ยจะมาอาจารย์ทำไมอ่ะ
มึงเก็บของเสร็จยัง
เสร็จแล้ว เอ้ยยังไม่เสร็จ
นู่นอ่ะเอาใส่ถุงให้หมดเลยนั่นน่ะไอหมูนั่นน่ะ ไปเราจะออกจากตรงนี้กันละ มึงเห็นอะไร ฮะ ตรงไหน เห็นอยู่นะเสื้อเขียวๆอ่ะ ไปดูเดี๋ยวไป เหมือนจะเจอยายช่วยแล้วนะครับทุกคนเขาหลบอยู่ด้านหลังนู้นนะ ไม่รู้เขาเจอเราหรือเปล่าน่าจะเจอแหละ ใช่เปล่า ยายช่วย ช่วยจะไปไหน
ไปหาผัวกู
เฮ้ยวิ่งไปจับดิ วิ่งไปตามมา อย่าช่วยหยุดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าทำเขาแรงอย่าทำเขาแรง หยุดก่อนหยุดก่อน
ปล่อยกู
อย่าช่วยจะไปไหน
ไปหาผัวกู
อย่าอย่าอย่าจับเขาแรง
ปล่อยกู
ขอดูกระเป๋าหน่อยดิ
ไม่ให้
ดู
อย่าช่วยเอาอะไรไปหรือเปล่า
เอาอะไรไป
ปล่อยกูกูไปหาผัวกู
เอามากระเป๋า
กูไม่ให้
เจอกระเป๋า
กูไม่ให้
เดี๋ยวอย่าทำเขาแรง
ไป
ใจเย็นใจช่วยใจเย็นใจเย็น
ปล่อย
ขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหมช่วยมีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรมีคนนั้นก็ระวังให้
เปิด เปิด
ถ้าจะช่วยไม่ให้ผมดูกระเป๋าผมไม่ให้ช่วยกลับอ่ะวันเนี้ย
ปล่อยกู
มันจะจับเขาแรงดิ
ปล่อยกู ไปหาผัวกู
ดูผมดูกระเป๋าก่อนได้ไหม ผมขอดูกระเป๋าก่อนแล้วผมให้ช่วยไปเลย เพราะว่าไม่ของมันมีอาถรรพ์นะบางทีจะช่วย มันมีอาถรรพ์ถ้าจะช่วยเอากลับไปอ่ะ ถ้าจะช่วยไปได้ดีผมไม่ว่าแต่กลัวจะช่วยจะไปได้ไม่ดีดิ ของพวกนี้มีอาถรรพ์
เอาอย่าดูดู
ถามจริงจะช่วยเอาอะไรไป
ผมไม่ได้ขโมยอะไรของมึง
มันไม่ใช่ของผมอยู่แล้วแหละ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
คือเขาต้องต้องการน้ำ
ช่วยเอาก้อนหินมาทำไมอ่ะ
ดูสวยดีจะไปที่บ้าน
สวยดีใช่ไหม
อืม
ช่วยจะเอากลับไปให้ใคร
พอใจหรือยัง
เอากลับไปให้ผัวเหรอก้อนเนี้ย ฮะ
จะไว้ที่บ้าน
เอากลับไปทำอะไรบูชาป่ะ
อ๋อลามี่
อ๋อเอากลับไปรับมีด ต้องเอาไปล้างก่อนนะถ้างั้นอ่ะ นี่ทางกลับทางกลับมันต้องลงไปทางนี้ไม่ใช่ขึ้นไปข้างบน กลับมากลับด้วยกัน
พึ่งไปเลย
หนูป้าชนะแหละ ไปครับ
มึงทำเขาแรงแกะมึงไปปอบเขาเลย ไปปอบไปช่วยเลย
เดี๋ยวช่วยครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ให้อภัยผมด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วยผมนะครับ
ไปช่วยไปกลับถ้ากลับก็กลับด้วยกัน มาด้วยกันก็กลับ
เดี๋ยวช่วย
ไม่เอาไปก็ได้วะ
ด้วยกัน
จะรับ
อะไรอ่ะช่วยเป็นไรอ่ะ
ขอโทษอย่าช่วย ขอโทษ
ไปช่วยไปก็ไปด้วยกัน
ก็ได้
เอา เราพระพุทธรูปหายไปไหนไม่รู้นะครับทุกคนครับ อาจจะอันตรธานหายไปเองก็ได้นะ นะของพวกนี้ อืม ผมโดนจนเข็ดแล้วนะครับทุกคนครับ ป่าใหญ่นะพี่นะป่าตรงนี้ป่าใหญ่นะครับผม ไอ้ทางทางเส้นนี้น้ำมันไหลนะพี่นะเวลาฝนที่ฝนตกอ่ะน้ำมันหลากนะครับผม มันเลยกลายเป็นเส้นทางนะครับ ที่ผม เมื่อกี้ตอนวิ่งมาผมวางกระเป๋าไว้เดี๋ยวกลับไปเอากระเป๋าก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมไม่มีอะไรนะเข้าใจยายช่วยผิดไปหน่อย ขอโทษนะยายช่วยนะ
ขอโทษครับ
ผมขอโทษนะยายช่วยเข้าใจยายช่วยผิดไปหน่อย
ขอโทษครับ
ช่วยให้อภัยผมไหม ช่วยให้ให้อภัยผมได้ไหม ฮะ ช่วยให้อภัยผมได้ไหม
ก็ได้
ผมขอโทษนะผมเข้าใจจะช่วยผิดอ่ะ
ขอโทษครับ
ช่วยอย่ามองผมอย่างนั้นดิ อย่ามองผมแบบนั้นผมกลัว
ครับพลู
ดวงตาช่วยนี่มีความดุมากเลยนะดุดันมากนะครับผม ไปกลับกันดีกว่า โอเคไหม
โอเค
ไปกลับ เดี๋ยวผมไปเอากระเป๋าก่อนทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนนะคลิปหน้าผมพาไปไหนฝากติดตามกันด้วยด้วยนะก็ต้องขออภัยที่เราเข้าใจจะช่วยผิดไปหน่อยนึงนะครับผม โอเค ถอยทับกลับกัน